รัฐสภาช่วยประชาชนวันนี้มีนายคอซีมามุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานี พรรคพลังประชารัฐ หารือถึงปัญหาของโรงเรียนสอนตาดีกาจังหวัดปัตตานี ขาดความพร้อมด้านงบประมาณ ไม่เพียงพอต่อการสนับสนุนด้านการศึกษา จึงขอให้กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงศึกษาธิการเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ข้อจำกัดการพัฒนาครูผู้สอนและนักเรียนของโรงเรียนตาดีกาที่มีงบประมาณไม่เพียงพอจึงขอหารือต่อท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หนึ่งครับขอความกรุณาให้กระทรวงมหาดไทยในส่วนกำกับดูแลองค์กรท้องถิ่นได้พิจารณาวางแนวทางให้องค์กรท้องถิ่น ได้ใช้อำนาจและหน้าที่เข้าไปสนับสนุนโรงเรียนสอนศาสนาประจำมัสยิดได้โดยไม่ขัดต่อกฎหมายและระเบียบ สองครับหากกรณีกระทรวงมหาดไทยไม่สามารถวางแนวทางใช้อำนาจหน้าที่ขององค์กรท้องถิ่นได้เพราะติดปัญหาสถานะโรงเรียนตาดีกาเป็นโรงเรียนเอกชนขอความอนุเคราะห์กระทรวงมหาดไทยได้โปรดหารือร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ วางแนวทาง ให้โรงเรียนตาดีกามาอยู่ภายใต้สังกัดองค์กรท้องถิ่นเพื่อให้อนาคตการจัดระบบข้อมูลทางการศึกษาจะมีมาตรฐานเดียวกันการกำหนดครูผู้สอนได้พอเพียงและมีค่าตอบแทนที่เหมาะสมด้านการสื่อการเรียนการสอนจะมีมาตรฐานและเพียงพอต่อผู้เรียนเพื่อให้โรงเรียนตาดีกามีมาตรฐานที่ดีขึ้น
ด้านนายชิษณุพงศ์ตั้งเมธากุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม พรรคประชาชน ปรึกษาหารือ ขอให้ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณไหล่ทาง และบนเกาะกลางถนนพุทธมณฑลสาย ห้า เนื่องจากต้นธูปฤาษีบดบังทัศนียภาพในการขับรถ อีกทั้งดอกของต้นธูปฤาษีฟุ้งกระจายเข้าไปในชุมชน สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณามาตรการปรับปรุงภูมิทัศน์ไหล่ทางและเกาะกลางถนนพุทธมณฑลสายห้าให้สวยงามและปลอดภัยไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่และยังเป็นการแก้ไขปัญหาเมล็ดดอกธูปฤาษีฟุ้งกระจายกระทบต่อชุมชนอีกด้วย
เพราะความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ รัฐสภาจึงขอเป็นกระบอกเสียงไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้คลายความเดือดร้อนต่อไป